เลขหนึ่งหาพึ่งออกเนาะน้าจานให้หนึ่งหาล่างว่าซั่นโค้งสุดท้าย
อืม เออ
ก็ว่าให้หนึ่งหากับสี่หาก็คือเครียดแต่ว่าสี่หาออกยากเพิ่นเลยเน้นให้หนึ่งหาพี่น้องเอา
อืม แม่น
คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายของน้าจานมื้อนั้นมาสัมภาษณ์ให้หนึ่งหาล่างเป็นตัวเน้นสี่หาเป็นตัวตัวรองนะคะแล้วก็เจ็ดเก้าเป็นตัวกัน
อืม
ออกหาหนึ่งล่าง
ก็เน้นตัวเดียวว่าสิบห้าว่าสู้นั่นกันไปซื้อ
อืม เอฟซี ก็เห็นแต่คนสิซื้อบ่ซื้อเพิ่นว่าเลขตัวเก่า
อืม อืม
เพิ่งออกขามงวดเนาะ <laughs> เอ้าอย่างให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่มื้อนั้นมาสัมภาษณ์อาจารย์ทั้งสัมภาษณ์ทั้งอยากนอนมื้อนั้น
แม้แต่เจ้าของ <coughs> ไปงานทาสไปซื้อลอตเตอรี่ยังซื้อแต่สิบห้า
อืม
ก็ว่าหาหนึ่งมันออกแล้ว
จ้า
จังไดก็ต้องสิบห้าล่ะ
เอาบ่กลับไปเลยบ่
บ่
อืม
บ้านนี้ไปพ่อหมอรวยคือกันอยู่งานทาสน่ะ
จ้า
บ้านนี้ก็เลยว่า
อาจารย์ได้ซื้อเอกชนไว้บ่หาหนึ่งหนึ่งหา
ได้ซื้ออยู
ได้นิดหน่อยบ่ได้ยินว่าได้นิดหน่อย
่ <laughs>
<laughs> โอ้
ก็ได้ซื้อก็ได้ซื้อปลาทูเนาะ
อืม
ใครอยู่อันนี้บ่ซื้อเลยว่าเลขตัวเก่าเนาะ
แบ่งไว้ได้ไปหลายได้ยัง
ฝันเห็น
คือ
อะไร
อันนี้ตั้งกล้องแล้วเด้นี่น่ะ
อ๋อ
ฝันเห็น
เอาจั่งซี้บัดนี้งวดนี้แต่ว่า
งวดนี้มีศูนย์ฝันเห็นศูนย์สอง
สูตรมันมันก็บ่ได้ว่าเข้าตลอดเนาะ
จ้ามีเขามีรู้
ถ้าว่าตรงๆนี่คือ
เขาไม่รู้เลย
มันมันสามงวดซ้อนแล้วล่ะ
แม่นอาจารย์เขาสามงวดซ้อนแล้ว
แต่ว่ามันมันออกแตะกลับเด้
แม่นออกตัวกลับทั้งหมดเลย
แม่นบ่เออ
เขาสามงวดซ้อนแต่ว่าเขาออกตัวกลับหมดเลย
ออกแตะกลับหมดเด้แต่แต่ล่างตลอด
จ้า จ้าเขาล่างสามงวดละ
อืมอืมบัดนี้สิแยกบนแยกล่างให้คือว่าเจ็ดศูนย์สามคือหลักสิบบน
มีเจ็ดมีศูนย์มีสามนี่คือหลักสิบบน
อืมแต่ว่านี่
อ๋อสิแยกบนแยกล่าง
เจ็ดก็ออกมาแล้ว
จ้า
ศูนย์ก็ออกมาแล้ว
จ้า
ก็เลยเน้นสามตัวเดียวหลักสิบบนบัดนี้
หลักสิบบนเน้นสาม
แมน
ผู้ใดอยากรูดก็รูดสามมันบอ
แมน
รูดสามบนสามหลักสิบบ่ต้องกลับแมันบอ
อืม แมน
คือได้ยินข่าวว่าเจ้าเฮ็ดจนสอดแจ้งว่าเมื่อคืนเฮ็ดเลข
เฮ็ดฮอดตีสาม
หลับนอน
ไม่มันธรรมดาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากซอยค่ากาแฟเพิ่นเฮ็ดจนฮอดตีสาม
ออกประมาณตีหนึ่งเพราะว่า เจ้าโทรไปอันบ่
จ้า
บัดนี้หมอรวยมาหาก็ก็ยังไล่บ่ทันแล้วเด้อืมก็เลยว่า
อืม
กลับมาตีหนึ่งกว่ามาล่ะ
จ้า
มาอาบน้ำมาหยังบัดนี้ก็ตีสองแล้วล่ะ มาไล่อีก คือสรุปสามงวดคือหลังนี่หลักสิบมีอยู่สามตัวนี้บนเด้
อืมงวดว่าหันออกศูนย์ศูนย์
อืม
เจ็ดศูนย์ศูนย์
บัดนี้ เจ็ดเจ็ดก็ออกแล้วศูนย์ศูนย์ก็ออกแล้ว
จ้า จ้า
หลักสิบเหลือล่างเหลือบนนี่คือสามตัวเดียวบัดนี้
อืม
บัดนี้ ถ้าจับใส่สามนี่มีอยู่สามตัวบัดนี้
มีสามคู่
แม่น สามสี่
สาม
สามสอง
สามสี่ สามสอง
สามเก้า
สามเก้า
อืม
เน้นตัวใด
เน้นถ้าฝันเมื่อคืนนี่ว่าสองสองว่าหั่นว่าให้มีสอง
อืม
ก็เลยสิเน้นสามสองนั่นล่ะ
เน้นสามสอง
ตัวเดียว อืม
มีเลขสามตัวบ่
มี
จ้ะ
อืม สามตัว ถ้าติดหัน ถ้า ถ้าเลขสามตัวนี่มันมันมีสามตัวแน่งวันหันก็ได้ แต่ว่าบ่บอกซื่อๆแต่ว่ามันมันติดอยู่
จ้า
วันนี้ ก็สิบอกตัวเดียวนั่นล่ะ สามสองนี่ คือเอาเก้าสามสองนั่นล่ะ ตัวเดียว
เก้าสามสองหางเดียว
อืม
บ่แน่เลยเนาะงวดนั้นออกสองสามลางงวดนี้มาออกบนก็ได้เนาะ
อืม เพราะว่าแขนอันที่ข่อยเอาน้ำเจ้าไปเมื่อคืนข่อยเฮ็ดแล้วฮอดตีสามน่ะ ถ้าเลขสิว่า เจ็ดแปดแปดเจ็ดเด้ บ้านนี้
หลวงพ่อเปิ้นมันบ่
แม่น
เออหลวงพ่อเปิ้น
บ้านนี้ ฝันนี่มีแต่ว่าสองสองมันให้มีสองเออ
ให้มีสองจั่งสิถูกบ่ในฝันน่ะ
บ่ความหมายว่าให้มีสองซื่อืๆบ้านนี้
อ ม
คือว่าเฮาจับว่าศูนย์ก็ออกแล้วเจ็ดก็ออกแล้วนะมันก็เหลือตัวเดียวแม่นบ่เลขบนนี่
จ้า จ้า
แต่ถ้ารูดนี่คือรูด
สาม
รูดสามเลยเลย
รูดสามบนบัดนี้ล่างมาหยังเลขเลข
ล่างนี่ก็คือ แปดกับศูนย์
วิ่งแปดกับศูนย์
แม่น
วิ่งแปดวิ่งศูนย์
แต่ว่าบัดนี้สองแปดมันไปออกกันเล่าวแล้ว
เน้นตัวใดนี่
อืม เน้นศูนย์บัดนี้เพราะว่า
ศูนย์ล่าง
อืม แต่ว่ามันสิมันสิมาออกไทยอีก
มันก็ออกไทยได้
ออกได้เบิดเลยจ้ะ ศูนย์ศูนย์ก็ออกไปแล้วเนาะออกได้เบิดเลขหยังก็ได้จ้ะ
เออ เออ บัดนี้ ก็เลย เลยแยงๆนะ เข้าใจว่า
อืม
มั่นใจว่า ว่า สองแปดหรือสี่แปดเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ได้เด้คนนี้
อืมมันก็ไปออกลาว
แต่ว่าบัดนี้ มาออกเล่า
ออกลาวแล้วก็ออกไทยได้
บัดนี้ คนก็ ไปออกช่องหมอรวยเนาะเขาจะวางในออกเล่าแล้วครับว่า ตรงๆเลยสองแปดว่าหั่น แต่ว่าเจ้าของบ่รู้ดอกเรื่องเล่ามันออกหยังอ่ะ อืมเพราะ
สองแปด
ชื่อว่าเลขไทยสิออกลาวออกตั้งหลายเที่ยพอลาวมันออกอาทิตย์หนึ่งสามเที่ย
เออ เออนั่นละ
บ่บ่ต้องไปใส่ใจว่าออกแล้วมันออกอีกได้คือเก่า
นั่นละ เออ บัดนี้ก็ฟังคอมเมนต์นะ
จ้าจ้า
ก็เบิ่ง
ว่ามัน เขามันออกดูเขามันออกสองเทีย
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ถามเนี่ย น้ำกดสีหลอดแม่นบ่
แม่น
นั่นล่ะ
ถามลงซ่องเลยบ่
เห็น เจ้ากับป้าข่อยตัวน่ะ
พี่น้องกันนั่นล่ะ
<laughs> หาน้ำกดสีหลอดเนี่ย
อืม
เพราะหยัง <laughs> สู้น่ะเป็นลูกเหมือด
จ้าจ้า
เออเรียกว่าข่อยไป ไปผ่านอันเฟซต่อนะ
พี่น้องเครื่องบ้านมาได้นี่บ้านเข้ามาแก้ว
จังว่า
เครื่องบ้าน
เอ้าน้ำกุดสีรอดก็น้ำกุดไปเติมไหม
อ๋อ
พี่น้องกัน
เอาไงว่าเออก็เป็นป้า
มาเลขล่างจับคู่มา เอฟ ซี สิว่าอย่ามาเอานามสกุลเอาเลข
จะได้เลขก็จะได้เลข
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
อ่า อย่างล่าง มานี่
นี่สิมาอยู่ว่าเจ็ดฮะ
อืม
โอ้ยมันมาได้
อืม
ออกงวดนี้
ตัวเดียวซ้ำเด้
เอาเต็
กลับน้ำ
ให้ฮะให้ให้หางเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
อืม แมน
เน้นเน้นศูนย์เจ็ดบ่ เน้นเจ็ดศูนย์
แมนแมน
ซ้ำนี่น่ะ
อืม
อืม
เอาอีหลี
เพิ่นถามนามสกุลเพิ่นถามเอาเวลาเด้อพี่น้องเอ้า
<laughs>
ชัดเจนบ่บัดนี้
อืม
นะคะ
อ่าอยากได้คือเรา
แนวทางของน้าจานงวดนี้วิ่ง เลขบนมีเจ็ดมีศูนย์มีสามหลักสิบบนเน้นสามรูดสาม เลขสามตัวบนให้ เก้าสามสอง หางเดียวสามสี่สามสองสามเก้าเน้นสามสองข้างล่างวิ่งแปด กับศูนย์เน้นที่เลขศูนย์จับคู่ให้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เน้นที่ศูนย์เจ็ดนะคะ
แต่แต่ว่าว่าว่าท่านได้เป็นอีหลีเด้อนี่
โค้งสุดท้ายมีอีกแมันบ่
คือ แมนคือเอาตามสูตรเว้าสู่ฟังก่อน
โค้งโค้งสุดท้ายสิเน้นให้
แมนเนี่ยคือสิเน้นให้ตัวเดียวน่ะ
จ้า แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
แต่ว่า เอาเอาวันเสาร์หน้าไป
เสาหน้าเสาหน้าเสาหน้าน่าจะมาย่ำเออเลอะ
เพราะว่าข่อยหยุด เออ เพราะว่าข่อยหยุด
อ๋อหยุดหยุด
เออคือว่ามาหากันยามใดก็ได้นะ
จ้าจ้า
สิสิเน้นให้ ให้ตัวเดียว
อืม
อันนี้คือยังเป็นภาพรวมอยู่ ว่าศูนย์มาจั่งซี้นะ
เขามาแน่เพราะว่างวดที่ผ่านมาศูนย์มาบนตั้งสองโตเนาะ
อืม
งวดนี้เพื่อกระโดดลงรางก็ไปได้
เราถ้าว่าตามตรงเนี่ย งวดนี้ คือศูนย์หลักสิบอีกลาง
อื
นอกจากว่าสิจับตัวใส่ถือว่าถืออีเรียนเนี่ย
ม แต่ว่าเลขเจ้าเขาล่างสามงวดแล้วเนาะ
แม่แม่น
มาล่างสามงวดแล้ว
แต่มันออกตัวกลับตลอดเลย
ออกตัวกลับตลอดพี่น้อง
มันมันแปลก
อ๋อเจ้าย่านมันกลับเจ้าเลยกลับให้หมู่ข่อยเลยศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เพิ่นสิ
เออ ที่เจ้ามันมาเออ
<laughs> แม่นออกตัวกลับ บอกเลขตัวเก้าจนข่อยนั่งรับเนาะงวดว่าหันยังไงมาบอกสิบห้าเนาะ
เออ อืม
เลขบัดออกหาหนึ่งพี่น้องเอ้าวันนี้เพิ่นย่านมันออกตัวกลับเพิ่นกลับให้เลยศูนย์เจ็ดเป็นตัวเน้นเจ็ดศูนย์เป็นตัว
เพราะสามงวดนี่ล่ะ กลับตลอดเลย
กัน นะคะ เป็นแนวทางของน้าจานเดี๋ยวโค้งสุดท้ายมาตามให้นะคะ
วันเสาร์วันเสาร์มาเลย
แต่ แต่ในฝันนี่เพิ่นบอกว่ามีสองบ่
แม่น
เจ้าเลยให้สามสองเลย
เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ว่าลางมาบนแต่ว่า
เพิ่นบอกตัวเดียวบ่ในฝัน
แม่นแค่ว่า
เลขมาสอง
จังไดต้องมีสองแค่ซื่อๆบ่ได้ว่าบนว่าล่างเด้
อันเคยฝันแบบนี้มันมาบ่
ฮะ
เคยฝันแบบคนเว้าจั่งซี้มันมาบ่
บ่เคยฝันลักษณะจั่งซี้เด้แต่ว่าซื้อพระไปนำลาวหลวงพ่อเปิ้น
อืมแปลกนะ อ๋ออ๋อ
อืม ก็เลยเขียนว่าเสียงเลขเจ็ดแปด
จ้า
บัดนี้ถ้าเลขเข้าให้มีแนวใดเด้อ
อืม
มีแนวใดอยู่
ได้หยังบัดนี้น่ะ
เขาสิเอาแนวมาให้ล่ะ แต่ว่าต้องมีสอง
อืม อืม
เฮ็ดหยังต้องมีสองซื่อๆที่เว้าแทรกมาน่ะ
อืม จ้าจ้าจ้า
ก็เลยมั่นใจว่า
ผู้หญิงผู้ชายบ่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
อืม
บ่แน่ดอกเพิ่นอาจสิให้อีกตัวหนึ่งมาประกบกันเนาะ
ก็เลยว่าเอาจั่งซี้ สูตรข่อยเด้อ เอาจั่งซี้ คือบนนี่ เจ็ดศูนย์สามนี่ ข่อยเลยตัดศูนย์ออก ข่อยเหลือเจ็ดกับสามนี่แหละ ระหว่างเจ็ดกับสามนี่หลักสิบ ข่อยเน้นว่าหลักสิบนี่
จ้า
ต้องมาแต่ว่าบ่ ข่อยบ่รู้ว่าข่อยจับถือบ่ถือนี่
สิเอาตัวใดมาประกบให้เอฟซี
อืม
พิจารณาเนาะอ้าขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางเดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิมาตามอีกนะคะ
แม่น เราลองมึงว่าเจ็ดกับสาม ถ้า
วันเสาร์หน้าเจอกันเนาะ
อืม ถ้าถ้าเต็มเต็มนี่เจ็ดศูนย์สามนี่คือหลักสิบแต่ว่าบัดนี้ข่อยเฮ็ด เลขมาแล้วเลขล่างนี่
จ้า
ศูนย์เป็นหลักสิบบัดนี้ข่อยเลยตัดแค่สองตัวนี่ระหว่างเจ็ดกับสามมาหลักสิบให้ข่อยบ่นี่ แค่นั้น
อืมได้ให้ศูนย์เจ็ด
ข่อยก็อยาก
เจ็ด
อยากท้าว่า สามกับเจ็ดนี่สิมาหลักสิบบนบ่นี่
อื
นี่
มอืมอืมอ่าขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวมาตามอีกนะคะ
อืม